สวัสดีครับท่านสมาชิกครับวันนี้พุธที่ 1 กันยายน ช่วงเย็นๆได้ลุ้นผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับส่วน ช่วงดึกๆลุ้นฟุตบอลเกมทีมชาติในช่วงฟีฟ่าเดย์ นะครับเป็น ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปมีหลายคู่เลยนะครับโดยในกลุ่ม A มีคู่โปรตุเกสเจอกับไอร์แลนด์โปรตุเกสเป็นทีมนำของกลุ่มนะครับขณะที่ไอร์แลนด์ทีมเยือน เล่น2นัดยังไม่มีแต้มแพ้ทั้ง2นัด นะครับ โปรตุเกสนั้นก็ได้เล่นฟุตบอลยูโรรอบสุดท้ายด้วยนะครับในทัวร์นาเมนต์นี้ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนี่ ชนะ2แล้วก็เสมอ1นัด นะครับส่วนไอร์แลนด์ก็มีเกมอุ่นเครื่อง3นัดชนะ1เสมอ2อุ่นเครื่องดีนะครับแต่ว่าในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกยังไม่ชนะทีมไหนเลย โปรตุเกสก็ยังมีคริสเตียโนโรนัลโดเป็นหัวใจสำคัญของทีมนะครับหลังจากย้ายกลับไป อยู่กับทีมเดิมอย่างแมนยู วันนี้จะ ลงเล่นถ้าลงสนามนะครับไม่ว่าเป็นตัวจริงหรือตัวสำรองนัดที่ 180 นะครับสำหรับโรนัลโดแล้วก็ ตอนนี้ทำประตูไปแล้วสำหรับโรนัลโดนี่ เกิน 100 ประตูนะครับ109 ก็ถือว่า มากสุดของโลกนะครับลุ้นประตูที่ 110 คนอื่นๆก็ยังมี จากทีมใหญ่ๆนะครับแบร์นาโดซิลวาก็อยู่ใน ชุดนี้ของเฟร์นันโดซันโตสนะครับแล้วก็ยังมี ดิโกโชตา นะครับรูเบนเนเวสรูเบนดิอาสรวมทั้ง นักเตะประสบการณ์สูงอย่างเชามูตินโญ่ นะครับก็ถือว่าผลงาน ได้เล่นต่อเนื่อง ในฟุตบอลยูโรรอบสุดท้ายด้วยแล้วก็มาฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกส่วนไอร์แลนด์นะครับ วันนี้ความหวังจะฝากไว้ที่เชียร์ลองนะครับก็มี กองหลังที่แข็งแกร่งประสบการณ์สูงๆอย่างเชมุสโกมันนะครับแมตต์โดตี้คิรันคลาร์กรวมทั้ง นักเตะ อย่างเจมส์แมคคลีนนะครับก็ถือว่ามีประสบการณ์ในแดนกลาง เกมน่าจะเป็นฝั่งเจ้าถิ่นนะครับโปรตุเกสมี กำลังใจจากเสียงเชียร์จากแฟนบอลเข้ามา ลุ้นในสนามด้วย นะครับ แล้วก็น่าจะยึดตำแหน่งทีมนำของกลุ่ม A ต่อไป นะครับด้วยการคว้า3คะแนน นัดที่4นะครับส่วนไอร์แลนด์เล่นนัดที่3น่าจะยังไม่มีแต้มมองไปที่โปรตุเกสครับวันนี้ ไม่ผิดพลาดกับการได้ 3 คะแนน แต่ว่าจะชนะขาดหรือเปล่า ต้องลุ้นประตูที่ 2 1 ประตูมีประตูที่ 2 เชื่อว่า ทำได้ครับ เพราะว่าความสามารถเฉพาะตัวก็ถือว่ายอดเยี่ยมนักเตะโปรตุเกสนะครับทีมเวิร์กก็ถือว่าต่อเนื่องจากยูโรรอบสุดท้าย 2 ประตูครับ วันนี้โปรตุเกสเอาชนะไอร์แลนด์ด้วยผลต่าง สำหรับทุกท่านสามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ทาง Facebook ที่แฟนเพจแอดดี้วีรศักดิ์รวมทั้ง Line แอดไปที่ 888 AD ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ